สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ สายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับ หรือสายพันธุ์ระยองสีนะครับ เป็นพันธุ์เดียวกันเลยนะครับ ผม วันนี้เราจะพามาชม พันธุ์ต้นมันนะครับ อายุ 4 เดือนนะครับ ผม ว่ามีหัวหรือยังนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ว่าสายพันธุ์ระยองสีเนี่ยหรืออีเหลืองน้อยนะครับ ที่เขาฮิตกันนะครับว่ามันดีอย่างไรนะครับ ผมส่วนตัวผมยังชอบเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกแค่อีเหลืองน้อยนะครับ กับพวงเพชรนะครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับ ก็ ถือว่ามันพันธุ์ระยองสีหรืออีเหลืองน้อยเนี่ย เป็นพันธุ์มันที่ดีมากเลย นะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของเขานะครับ ข้อดีนะครับ ต้นเขาเล็กนะครับ เล็กมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ นี่ครับ สายพันธุ์ระยองสีนะครับ ต้นเขาเล็กนะครับ เล็กๆหัวเข้ามาดีนะครับ หัวเขาดีมากนะครับ ผม ท่านใดที่กำลังหาอีเหลืองน้อยปลูกนะครับ นี่ครับ4 เดือนนะครับ ผม นู่น ถึงนู่นนะครับ อันนี้ก็3 เดือนครับ ผม เอ้ยไม่ใช่3 เดือน2 เดือนครับ ยังไม่ถึง3นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสมอกันมากเลยนะครับ และผมยังชอบเลย ต้นมันต้นเขาเล็ก ๆ นะครับ เราเข้าฉีดได้เลยนะครับ นี่แค่ประมาณอกนะครับ เนี่ย คือประมาณ4 เดือนนะครับเข้าเท่าอกเองนะครับ อีกอย่างหัวเขานี่โอ้โหเดี๋ยวตอนถอนนะครับฝากติดตามช่องครับ เดี๋ยวก็ตอนถอนเราจะมาถอนให้ดูนะครับว่าหัวเขาดีแค่ไหนนะครับ หัวดีจริง ๆ นะครับ ตามที่เขารีวิวกันนะครับ ว่ามันหัวมันมาดีนะครับ สายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับ นี่ครับ4 เดือนครับผมเดี๋ยวผมมาพามาดูข้างล่างครับ ลองขุดดูครับ นี่ครับมาแล้ว นี่ครับ คือดีครับดีมากเลย นะครับ นี่ครับ ดกครับ ดกดกจริงครับนี่ข้างล่างครับ มีอีกแล้วนาน ยังไงก็เจอครับเนี่ยดกจริง ๆ ครับ นี่ครับ หัวใหญ่แล้วครับเนี่ย หัวใหญ่แล้วครับ ใหญ่เท่าพวงเพชรทั้งบนแล้วครับเนี่ย คือเขามาดีครับเนี่ย ปีนี้น่าจะได้เยอะครับ เนื่องจากใส่ปุ๋ยหลายรอบแล้วครับ2-3 รอบนะครับ เพื่อจะให้เขาผลผลิตสูงนะครับ เนื่องจากปีนี้เราลงทุน ให้เยอะครับ ให้เยอะขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ราคามันสำปะหลังปีนี้ก็มันดีครับผม มันดีเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยไป2 รอบแล้วนะครับ นี่ครับ น่าจะเพิ่งขึ้นนะครับเนี่ยก็ใส่ประมาณได้10 กว่าวันก็พอดีครับ ปีนี้นะครับ ก็ดีมากเลยนะครับสายพันธุ์ระยอง4นะครับ ฝากว่าให้ท่านนะครับไปลองดูครับ หามาลองครับผมสำคัญนะครับ หามาลองเลยนะครับ เนื่องจากว่าหัวเขาดีมากนะครับ หัวสั้นนะครับ ไม่ยาวนะครับ หัวเขาไม่ยาวนะ ก็คือหัวไม่ยาว และเหมาะกับการปลูกดินทรายครับสายดินร่วนปนทรายนะครับ ผมเหมาะมากนะครับ เนื่องจากว่าเขาได้ขยายเต็มที่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากท่านนะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราช่อง kaset มือใหม่นะครับ ก็ บรรยากาศฝนๆอย่างนี้ก็เหมาะกับ มันไร่นะครับ ก็ให้ท่านไปแวะชมบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ผลผลิตกัน นะครับ เป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนานะครับ มันสำปะหลังของเรา นะครับ ผมก็ทำอาชีพมันเหมือนกันก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็เราก็ จะมีแชร์กำลังใจดีๆนะครับ ในการปลูกมันนะครับ วิธีดีๆครับผม ก็ฝากท่านกดติดตามครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม